สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูขนมหวานกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะทำเป็นตัวคาราเมลชีสเค้กค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เรารับประทานอาหารที่มันมีประโยชน์มา 2 วันแล้วนะคะ ทั้งสลัดทั้งข้าวผัดผักนะคะ วันนี้เราก็จำเป็นจะต้องทำของหวานเพื่อทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมี พลังมากยิ่งขึ้นนะเพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ขับเคลื่อนชีวิตด้วยของหวานนะคะ ถ้ามีของหวานก็จะสดชื่นค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวัตถุดิบที่เราจะต้องใช้มีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็เป็นแครกเกอร์ค่ะ จะใช้เป็นบิสกิตหรือว่าแครกเกอร์ก็ได้นะคะ 60 กรัม ครีมชีสค่ะ 120 กรัม แป้งเค้ก 20 กรัมค่ะ เนยสดค่ะ จะเป็นเนยสดรสเค็มหรือรสจืดก็ได้นะคะ 60 กรัม น้ำตาลทราย 30 กรัม สามารถปรับเพิ่มลดได้นะคะ วิปปิ้งครีม 60 ml แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ 3 1 ฟองค่ะ วัตถุดิบอันนี้เป็นส่วนของตัวชีสเค้กก่อนนะคะ ก็มีประมาณนี้ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มทำกันเลย โดยเริ่มแรกเนี่ยเราก็จะมาทำตัวฐานชีสเค้กของเราก่อน ฐานชีสเค้กก็คือเราจะนำเอาบิสกิตเนี่ยนะคะ มา ทุบหรือว่าจะนำไปปั่นให้ละเอียดก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับเพื่อนๆว่าชอบความละเอียดมากน้อยเท่าไหร่ อย่างเราเนี่ยไม่ได้ชอบละเอียดมาก เราก็จะใช้สากทุบๆนะคะ เขาก็จะยังมีความหยาบแบบ พอดีพอดีอะนะ ก็จะไม่ได้เป็นผงไปทั้งหมดนะคะ แต่ว่าถ้าใครชอบให้เป็นผงเลยก็สามารถปั่นได้ค่ะ นำเอาแครกเกอร์หรือว่าบิสกิตที่เราทุบดีแล้วนะคะ มาผสมกับเนยละลายค่ะ เนยเนี่ยจะเป็นเนยเค็มหรือว่าเนยจืดก็ได้นะ ถ้าใครชอบให้ตัวฐานมีความเค็มเล็กน้อยนะคะ ก็สามารถใช้เนยเค็มได้ ถ้าใครอยากให้เป็นฐานจืดๆธรรมดาก็สามารถใช้เนยจืดได้เช่นกันนะคะ ใช้เนยเนี่ยเทลงไปนะ แล้วก็ค่อยๆคนผสมให้เขามีลักษณะคล้ายๆกับทรายเปียกแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ นำเอาฐานบิสกิตนะคะ มาเทลงไปในฐานพิมพ์เลยค่ะ พิมพ์ที่เราใช้วันนี้เนี่ยเป็นพิมพ์ที่ไม่สามารถถอดก้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจำเป็นจะต้องรองด้วยกระดาษไขหรือว่ากระดาษรองอบเอาไว้นะคะ ถึงเป็นพิมพ์ที่ถอดก้นได้นะ ก็ควรจะรองไว้ เพราะว่าเดี๋ยวตัว ชีสเค้กเนี่ยเขาจะติดรอบๆพิมพ์จะได้เอาออกมาได้ง่ายๆนะคะ แต่ว่าตัวที่ถอดก้นได้เนี่ยมันก็อาจจะเอาออกมาได้ง่ายกว่า ใช้ช้อนนะคะ ค่อยๆกดๆให้ตัวพิมพ์เนี่ยมีความแน่นแล้วก็อยู่ตัวนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ เราก็จะนำเขาไปพักเอาไว้ในตู้เย็นก่อนค่ะ ต่อมาเนี่ยเราจะมาทำตัวชีสเค้กกันนะคะ ชีสเค้กของเราก็ทำง่ายมากๆเลย ก็แค่เทครีมชีสนะคะ ลงไปในชามผสมค่ะ แล้วก็ใช้ตะกร้อมือเนี่ยนะคะ ตีให้ตัวครีมชีสเขาพอคลายตัวเล็กน้อยนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปค่ะ น้ำตาลเนี่ยสามารถปรับเพิ่มลดได้นะ สูตรที่เราให้ไปเป็นสูตรที่หวานกำลังดีแล้ว ไม่หวานมากเกินไปนะคะ ถ้าใครชอบหวานจะจัดเลยก็สามารถเพิ่มน้ำตาลได้นะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราใช้เป็นตะกร้อมือในการคนผสมนะคะ ถ้าหากว่าใครจะทุ่นแรงด้วยตะกร้อไฟฟ้าก็ได้นะ แต่ว่าวันนี้ก็ไม่ได้ตีอะไรให้มันขึ้นฟูเยอะแยะนะคะ ก็แค่คนให้เขาเข้ากันเฉยๆ ก็เลยใช้ตะกร้อมือก็ได้ค่ะ คนให้น้ำตาลทรายเนี่ยเขาละลายเข้ากันดีกับครีมชีสเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ ไข่ไก่ตอกแยกนะคะ อย่างที่บอกทุกคลิป เพราะว่าถ้าไข่ไก่ของเพื่อนๆเสียแล้วเราตอกลงไปในชามผสมเลยเนี่ย เราจะต้องทิ้งครีมชีสแล้วก็น้ำตาลที่เราตีมาทั้งหมดนะคะ เพราะว่ามันเน่าเนาะ ถ้าไข่เน่าก็ไม่สามารถนำมาใช้ทำอาหารหรือว่าขนมได้เลยนะคะ คนจนไข่กับตัวครีมชีสเข้ากันดีนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่วิปปิ้งครีมลงไปค่ะ คนนะคะให้ครีมชีสกับวิปปิ้งครีมเข้ากันดีค่ะ เมื่อเขาเริ่มเข้ากันดีนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่แป้งเค้กลงไปค่ะ ใครจะใช้แป้งเค้กก็ได้ หรือว่าถ้าใครไม่มีแป้งเค้กนะคะ จะสามารถใช้เป็นแป้งอเนกประสงค์แทนก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกได้เลยค่ะ แล้วเราก็คนให้ส่วนผสมของแป้งเนี่ยเข้ากันดีไม่เป็นเม็ดนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นกลิ่นวานิลาค่ะ ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆ หรือว่านะ ใครอยากให้ตัวชีสเค้กของเพื่อนๆมีความสดชื่นมากยิ่งขึ้นสามารถบีบมะนาวลงไปได้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ก็จะทำให้ชีสเค้กของเพื่อนๆเนี่ยมีความเปรี้ยวอมหวานนะคะ ก็จะมีความแบบหอมกลิ่นมะนาวด้วย อันนี้ก็แล้วแต่เลย คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีนะคะ แล้วเราก็นำเอาชีสเค้กของเราเนี่ยไปเทลงในพิมพ์ที่มีฐานบิสกิตที่เราบดเอาไว้ด้านล่างนะคะ เทลงไปแบบนี้ได้เลยทั้งหมดเลยนะคะ อ๋อ แล้วก็พิมพ์ที่เราใช้วันนี้เนี่ยเป็นพิมพ์ขนาดครึ่งปอนด์นะคะ ก็จะทำออกมาได้เค้กก้อนน่ารักน่ารักพอดีเลยค่ะ เกลี่ยนะคะ แล้วก็เคาะให้หน้าเค้กเนี่ยมันเนียนแล้วก็ไล่ฟองอากาศออกนะคะ แล้วเราก็จะนำเข้าอบค่ะ โดยการอบของเราเนี่ยเราจะอบด้วยอุณหภูมิ 150 องศานะคะ ใช้เวลา 30 นาทีก่อนนะคะ แล้วก็นำออกมาค่ะ ต่อไปเนี่ยในระหว่างที่เรารออบเราก็จะมาทำตัวคาราเมลกันค่ะ คาราเมลก็จะมีน้ำตาลทราย 80 กรัม วิปปิ้งครีม 100 มล. นะคะ นมข้นหวาน 60 มล. ค่ะเนย อันนี้จะเป็นเนยเค็มนะคะ เราใช้ทั้งหมด 30 กรัม แล้วก็แป้งค่ะ จะใช้เป็นแป้งเค้ก 1 ช้อนโต๊ะค่ะ วัตถุดิบของการทำคาราเมลเนี่ยก็มีเท่านี้นะ เดี๋ยวเราจะทิ้งสูตรไว้ด้านล่างนะ เผื่อว่าใครตามไม่ทันนะคะ โดยเริ่มแรกในการทำคาราเมลเนี่ยเราก็จะต้องนำน้ำตาลทรายเนี่ยนะคะมาละลายก่อนเทลงไปในกระทะแบบนี้เราก็ตั้งไฟด้วย เราจะใช้ไฟอ่อนมากๆในการ ละลายน้ำตาลนะคะ โดยในระหว่างที่เรากำลังทำคาราเมลจากน้ำตาลเนี่ยเราก็จะไม่ใช้ทัพพีหรือว่าตะหลิวเลยนะคะเพราะว่าถ้าเราคนตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวน้ำตาลมันจะตกผลึกเป็นเกล็ดๆนะคะเราจะรอจนกว่าเราจะใส่ส่วนผสมอื่นแล้วเราค่อยใช้เป็น ไม้พายหรือว่าตะหลิวนะคะ ละลายจนน้ำตาลเนี่ยเขามีสีเข้มแบบนี้แล้วก็ร้อนจัดๆแบบนี้เลยนะคะแล้วเราก็ค่อยเทวิปปิ้งครีมลงไปค่ะ หลังจากเทวิปปิ้งครีมลงไปแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ไม้พายหรือว่าตะหลิวได้แล้วนะก็คนให้ส่วนผสมของน้ำตาลกับวิปปิ้งครีมเนี่ยเขาเข้ากันดีนะคะหลายๆคนถามว่าทำยังไงให้น้ำตาลไม่เป็นก้อนเวลาที่เราทำคาราเมลนะคะก็คือเราจะต้องรอจนกว่าน้ำตาลเนี่ยเขา ตัวคาราเมลที่ทำจากน้ำตาลเนี่ยเขาร้อนมากๆจนควันขึ้นนะเพื่อนๆแล้วค่อยเทตัววิปปิ้งครีมลงไปก็จะทำให้มันสามารถละลายเข้ากันได้ง่ายนะคะแล้วก็น้ำตาลเนี่ยไม่เป็นก้อนซึ่ง หลายๆครั้งคนทำคาราเมลนะจะทราบดีว่าน้ำตาลมันจะชอบเป็นก้อนเป็นเกล็ดนะคะ หลังจากใส่วิปปิ้งครีมลงมาแล้วคนจนเข้ากันดีเราก็จะใส่นมข้นหวานลงไปค่ะแล้วก็ตามด้วยแป้งค่ะ แป้งเค้กนะแล้วก็คน คนให้เขาเข้ากันดีเลยนะคะ แป้งก็จะมีความเป็นเม็ดๆบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ก็พยายามคนให้เขา เป็นเม็ดได้น้อยที่สุดนะเพื่อนๆ เมื่อเราคนจนเขาเข้ากันดีนะคะเราก็ปิดไฟค่ะหลังจากปิดไฟแล้วก็คนต่อนิดหน่อยให้เขาคลายความร้อนนะคะจากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่เนยลงไปค่ะเนยที่เราใช้เป็นเนยเค็มเพราะฉะนั้นในส่วนของคาราเมลวันนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้เติมเกลือลงไปนะแต่ว่าถ้าหากว่าใครใช้เนยจืดเพื่อนๆจำเป็นจะต้องเติมเกลือลงไปในส่วนผสมประมาณ 1/4 ช้อนชานะเพราะว่าไม่อย่างนั้นคาราเมลของเพื่อนๆจะมีแต่ความหวานแล้วก็เลี่ยนแล้วก็จะไม่อร่อยนะคะเมื่อเราคนจนเนยละลายเข้ากันดีแล้วเนี่ยเราก็จะนำเอาคาราเมลนี้ไปเทบนชีสเค้กที่เราอบเอาไว้นะคะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นชีสเค้กที่เราอบเอาไว้30นาทีนะคะแล้วเราก็นำออกจากเตาอบมาเลยแล้วก็เทคาราเมลลงไปนะคะ เทลงไปให้เต็มพิมพ์ได้เลยนะแล้วก็เคาะๆนิดนึงแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะแต่งหน้าด้วยอัลมอนด์ไม้ขีดนะคะถ้าหากว่าใครไม่มีจะแต่งเป็นอย่างอื่นก็ได้หรือไม่แต่งเลยก็ได้นะคะแต่ว่าแนะนำให้มีพวกถั่วอะไรนิดๆหน่อยๆตัดด้านบนนะมันจะทำให้คาราเมลชีสเค้กของเราเนี่ยอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะนำเข้าอบค่ะอบอีกครั้งด้วยอุณหภูมิ150องศาใช้ไฟบนล่างนะคะโดยเราจะใช้ระยะเวลาเนี่ยประมาณ15นาทีค่ะเมื่อครบ15นาทีเราก็นำเขาออกมาแบบนี้นะคะแล้วก็ ยกตัว กระดาษรองอบเนี่ยขึ้นสูงๆเขาจะได้เป็นทรงแบบนี้ไม่ไหลออกด้านข้างหมดนะคะ แล้วเราก็จะพักเอาไว้จนกว่าเขาจะเย็นแล้วก็นำแช่ตู้เย็นอีก 1 ชั่วโมง หรือจนกว่าตัวคาราเมลเนี่ยเขาจะเซ็ตตัวดีแล้วเราก็ค่อยนำออกมาตัดแบ่งเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ เพียงเท่านี้เนี่ยเราก็ได้ตัวคาราเมลชีสเค้กของเราในวันนี้แล้วนะ อร่อยมากเลยเพื่อนๆ ก็ถ้าใครอยากจะลองทำตามเดี๋ยวเราจะทิ้งสูตรเอาไว้ด้านล่างนี้นะคะ ก็จะได้ตัวชีสเค้กเนื้อเนียนๆแบบนี้แล้วก็หอมกลิ่นคาราเมลมากๆแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องสวนครัวด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องของเราลงคลิปนะคะสำหรับวันนี้ทางช่องสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ